ทองดีมา
ขบวนคาร์มอบจากจุด
ต้องร้องเพลง
ตลาดซีโอโคราช
ถาม ประยุทธ์ออกไปสามข้อเรียกร้องเท่านั้น
เดินทาง มาร่วม
ออกไปเท่านั้น
ตามจุดนัดหมาย
ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมา
แรกคือที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีโคราชครับวันที่
เดินหน้าเร็วหน่อยครับพี่ไก่
1 สิงหาคม
speed หน่อยพี่ไก่ speed หน่อยครับ speed หน่อยครับ speed นิดนึงเพื่อให้ขบวนหลังได้ทันไฟแดงครับ
2565 64 นะครับขออภัย
ทันสัญลักษณ์ไฟแดงขอบคุณมากครับพี่ไก่ speed นิดนึง speed นิดนึงนะครับรถจะได้ นำขบวนกันมา เร่งนิดนึงครับข้างหลังรถขบวนยาวมากเลยครับเดี๋ยวจะติดไฟแดงนะครับขอบคุณมากครับพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมา ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนี่คือคาร์ม็อบ CEO ที่ไม่เอารัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารราชการแผ่นดินแบบล้มเหลว
พระมหากษัตริย์นะครับเพราะจุดยืนของพวกเราคือ
7 ปี สมควรออกไป
ออกมาขับไล่รัฐบาลของประยุทธ์จันทร์โอชาเท่านั้นนะครับ
ประยุทธ์ออกไป ประยุทธ์ออกไปเท่านั้น พี่น้องครับ
นะก็
ได้เห็นว่าพี่น้องที่อยู่
ขออภัยด้วยนะหากเสียงไปรบกวน
การประกอบธุรกิจต่างๆ
ครับก็ขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ คาร์ม็อบในวันนี้นะโดยแกนนำของ
ที่โต๊ะจีนครับ
นี่คือวัตถุประสงค์
เสี่ยจิ๋วตลาดซีโอโคราชนะครับ
วันนี้
ออกมาขับไล่รัฐบาลของประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ และกลุ่มของพวกเรานะครับ ต้องการข้อเรียกร้องเพียงข้อเดียวคือ ไม่เอารัฐบาลชุดนี้นะฮะให้รัฐบาลชุดนี้ออกไปนะครับ พวกเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะฮะเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสถาบันเบื้องสูงนะครับ เราต้องการแสดงจุดยืนให้เห็นว่านะฮะกลุ่มของพวกเราคือกลุ่มตลาดซีโอโคราชนำทีมโดยเสี่ยจิ๋วนะครับ ออกมาร่วมคาร์ม็อบโดยการ ประท้วงนะฮะ และแสดงจุดยืนคือไม่เอารัฐบาล ของประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ เนื่องด้วย7 ปีที่ผ่านมา รัฐบาลชุดนี้ได้บริหารงานอย่างล้มเหลวนะครับ และพวกเรานะครับขอเป็นกำลังใจให้กับทีมงานคณะแพทย์ นะฮะ พยาบาลนะฮะและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ